ห้ามพลาดไอเทมเด็ดหมวก bucket Adidas ราคาหลักร้อย มาดูกันฟังไม่ผิดจ้าหลักร้อยจริงๆจ้า
หมวกที่แนะนำในวันนี้จะเป็นหมวกที่เป็นรุ่นพิเศษ เป็นการ collab ระหว่างศิลปินระดับโลก หรือแบรนด์ระดับโลกร่วมกับ Adidas
เรามาเริ่มกันที่หมวกเด็กโตก่อนนะคะ ใบนี้จะเป็น Adidas X Hello Kitty เขาจะ collab กันระหว่าง Adidas กับ Sanrio ก็จะเป็นเหล่าบรรดาตัว Hello Kitty และผองเพื่อนนะคะ มาจัดเรียงอยู่ในหมวกใบนี้ หลายๆคนก็รู้จักเลโก้กันอยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ของเล่นที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ตัวหมวกจะใส่ได้สองด้านนะคะ ด้านนี้จะเป็นสีดำเรียบๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นลาย digital camo น่าจะเป็นที่ถูกใจสาวกของเลโก้นะคะ ป้ายตรงนี้สามารถตัดออกได้นะคะ เป็น Adidas X Ivy Park ที่เป็นการ collab ระหว่าง Adidas กับ Beyonce นะคะ หมวกใบนี้ใส่ได้สองด้านเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ด ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นลาย camo แนวแมนๆหน่อย